สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งศูนย์กับการสุ่ม อ่ายังก็ ซุปเปอร์อร่อยดาร์กชายหรือพี่ดำของเรานั่นเอง เออ นี่ร้อยแปดสิบใบร้อยแปดสิบใบตึงๆ กับบรรยากาศข้างทาง เสียงรถ โอ้ หลายคนรถก็เลย มาเอาใช่มา ไปเลยร้อยแปดสิบใบ เก็บมาสามเดือนกว่า กดข้ามไปผมไม่ยังดอก สีทอง ลูกแก้ว <laughs> ลูกแก้วประเดิมไปผมไม่ยังดอกสองสามรอบแรกเนี่ยกดข้ามมารถ นี่โอ้พี่ดำมาแล้ว ทุกคนกำลังมอง เพราะว่าข่อยยังพอได้มีตัวอยู่ <laughs> มาแล้ว เปิดสองสีทอง เอาสวย ลูกแก้วมานำตัวฉีดอะ <laughs> ไอดีกับปีบ่มีไอไอไอยังว่าได้มีดำดำล่างแรกอยู่กดข้ามไปชึกโอ้ยการันตีซะเนาะลูกแก้วจากสองลูกได้ไหมแก้วสองลูก ไปกดข้ามไปเอาหมดไปโอ้ยสีม่วงออกอันนี้ขนาดเลยสี่สิบใบผ่านไปโชว์กดข้ามอันที่ห้าสิบยังบ่มีหยังอีกสิบครั้ง รอบนี้ละต้องมาแท้บ่ลูกแก้วก็หินละไปลูกแก้วก็หินตูมจวดเอาโอ้ยกดข้าม <laughs> โอ้ยการันตีแท้เบิดอันนอพาซองขอนี้เนาะ <laughs> ลูกแก้วซองลูกก็สัน <laughs> ชุจอยหมัดจริงจังจริงโจ้ตูมลูกแก้วชูโอ้ยตายตายหาเลย <laughs> เจ็ดสิบละมาแปดสิบนี่ละสีดูว่าให้ดูเอาไปที่แปดสิบนี่ละรอบนี้ละได้แท้ตูมสีทองจู้นั่นหินโอ้สองโอ้ยสองลูกซะแรกลูกแก้วลูกแก้วตูมโอ้ยไม่ต้องการได้ละเสยได้ได้สามดาวแล้วล่างแรกเพิ่มพลังไปอีกไปโอ้ยใครแฝดเธอแรกกดข้ามไว้ไม่ยังไงล่ะลอยไป <laughs> โอ้ยใครแฝดเธอแรกเธอแรกได้หันในใครแฝดน้ำมูนะ อืม ครั้งที่ร้อยยี่สิบ มาแท้รอบนี้ ชุบ ลูกแก้ว ตูมเข้าไป ชู้ โอ้ย เรียบร้อย <laughs> เกลือ เกลือแบบบ่ต้องคิดเลย หาหนึ่งศูนย์นี่ โอ้ย อย่างแต่พาสองร้อยแปดสิบใบเนาะ ไป กดไปสั่นร้อยสามสิบละ ร้อยสี่สิบ บ่ต้องมาแล้วล่ะ อิหยังก็ได้ <laughs> เอ้า หินพัฒนา สอง ลูกแก้วบ่ได้ตัวนี่แหม ร้อยหกสิบ รอบนี้ละมันสิมา ตามมานั่น ตามไอ้ ตามประวัติการสุ่มมาแบบโชคโชน ร้อยที่ ครั้งที่ร้อยเจ็ดสิบ ลูกแก้วมันจะออก ตูม เอาบ่ออกวันนี้เฮ็ดเซเว่อยู่วันนี้ <laughs> ตายแล้ว ไปข้ามไป เบิดพอดี โตมาอีก <laughs> เพื่อ โอ้ยแหม เออ สามตัวละ เรียบร้อย <laughs> เบิดแอนแซนร้อยแปดสิบใบข่อย เกลือคักขนาดเด้ พูดถึงนะ รับของกัน โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการสุ่ม ซุปเปอร์ลอยดักชาย ไปแล้วครับ